คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า
ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ ซี แอนด์ อี ชนิดเม็ดฟูตาซันไลฟ์ คู่ซ่าปลาไพยังคงอยู่กันที่จังหวัดชุมพร กับการพิสูจน์ความจริงกับอดีตร่างทรงที่มนต์ดำย้อนเข้าตัว รวมถึงคนที่อยู่ในบ้านก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่เป็นอันกินอันนอน
แกน่ะเป็นร่างทรง จะได้ยินเสียงไม้เท้าเดินในบ้าน เสียงเปิดโอ่งน้ำเสียงเคาะห้อง แล้วพอวันดีคืนดีก็พูดคนเดียวเสียงลั่น
อุ้ยตายห่าหอมเหมือนรังหุ้มกระดูก
และวันนี้หมอปลาจะต้านร่างทรงอายุ แปดสิบ ปีได้หรือไม่ไปชมกัน
อ่ะพี่ลองพาผมเข้าไปหาเขาเลยเนี่ย ยายสวัสดีครับอ่ะเขาแขนยกได้เนี่ย
ได้
เอาขายกได้ไหม อ้าวก็ยกได้อะพี่ฮะ
ธรรมดาเขาจะไม่นั่นเลยเขาจะไม่ยกแขนข้างนี้ฝาเขาจะไม่ยก
ยายนั่งได้ไหมนั่งกับนั่งยกลุกนั่งได้ไหม อ่ะเขาลุกนั่งได้เนี่ย
นั่งได้แค่นี้
เดินได้ไหม
ไม่ได้
แล้วทำไมถึงเดินไม่ได้อะ
ก็รู้ว่าเนอะ
ไหนลองเชิญพ่อเด่นมาลงนะเผื่อเดินได้ ยายเป็นร่างทรงพ่อเด่นใช่ไหม
ใช่
ก็ตอนเนี้ยผมอยากให้พ่อเด่นอ่ะมาลงประทับร่างยายอ่ะ
ก็ฉันก็ลืมหมดแล้ววิชาเนี่ย
ไม่ลองพอจุดธูปปั๊บเขาอาจจะมาลงก็ได้ลองไหม
มาไม่มาง่ายหรอกว่าคุณมือฉันยกสด ไอ้ผานธูปเทียนมันขึ้นหัวแล้วมันจะใช้ได้เออ
อ่ะลองยกใหม่ลองยกใหม่นี่ยายก็ยกขึ้นเนี่ย
ก็บอกได้แค่ไหนอีห่าเยอะเตะดิ
เอา แล้วขาไม่มีแรงจะเดินแล้วจะเตะผมได้ไงอ่ะ
คนเข้ามาใกล้เห็นก็เตะ
มันเตะไม่ถึงหรอก
โอ้ย
เอาเอาเอานักเลงอีกขาแข็งไม่จะเตะอีก
เตะสิพูดไม่รู้เรื่องอ่ะพวกไม่ได้ก็ไม่ได้อ่ะ
ป้าป้า
จ๋า
มาใกล้ๆสภาพเขาเป็นไงอ่ะ
เขาแก่แล้วเขาเดินไม่ค่อยได้เขาก็นั่งเฉยๆเรียบร้อย
แต่ปากเขายังดีอยู่นะ
ดีเนี่ยๆเขาจะด่าคนไง
เวลาด้วยขายมาใกล้ๆเตะด้วยอ่ะ
เนี่ยเขาจะเตะป้าเนี่ย
เตะคุ้มนะเตะคุ้มนะ โอ้ยเชิญไม่ได้เชิญได้ก็เชิญต้องมันทูลหัว ว่าเธอแค่นี้จะไปทำอะไรอ่ะ
แสดงว่ายายก็ไม่เป็นร่างทรงจริงดิ
มา
ถ้าเป็นร่างทรงจริงองค์ก็ต้องมามาประทับอีระยาบทในก็ต้องมาประทับดิ
พูดยาก
อ่าพูดยากยังไงอ่ะ แล้วทำไมพ่อเด่นไม่มาช่วยยายให้ยายลุกเหินเดินได้อ่ะครับ
ก็เขาช่วยไม่ได้อะก็ดูแลเดินนิดหน่อยๆเขาใหญ่กว่าแล้วเขาเล็กกว่าว่าสามคุณอ่ะ
อ้าวก็พ่อเด่นยายก็ต้องเชิญมาประทับร่างยายยายจะได้เดินได้
มันเชิญไม่ได้ผมไม่รู้ใครไอ้เหี้ยนี่ ไปร่างทรงอ่ะ ไม่ใช่พูดคำสองคำแล้วเจ้าลงนั่นเจ้าเดียวอ่ะ
แล้วมันต้องพูดกี่คำถึงมันจะลงได้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าดีกว่าอย่าไม่ได้
แล้วหิ้งหอเขาอยู่ไหน
อยู่ที่ทับแกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็บ้านอยู่นู่นแกไม่มีครอบครัวไงแล้วแกล้มอย่างก็เลยพามาดูแลที่นี่
แล้วตอนนี้บ้านหลังนั้นใครอยู่
หลานไปเฝ้าบ้านให้อยู่
แฟนไปแก้ว อะไรวะ
แล้วหิ้งหอก็คือปล่อยทิ้งไว้เลย
จ้ะ
นั่งบ่ายมาตัว
ก็ฉันถามเลยต้องทำอะไรไหมแกบอกไม่ทำอะไรนั้น
อ่ะและอันนู้นคือคืออะไร
นี่แหละที่ว่าของแฟนอย่างที่เขาไปรับมา
อ่ะเอาไม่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 เกี่ยวกับยาย
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะอันเนี้ยจะเอาออกแล้ว
อะไรนะ
บอกอย่าไปทำของเขาเขาหลานเคยเขา
ทำไมอ่ะทำไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
คุยไหม นอนดีกว่า
เอา
ดีกว่า
ลุกมาคุยก่อนดิ
ถ้าเก่งเก่งเอาเลย
อ่ะไหมท้าด้วยไหม
ไม่ได้ท้าพี่มันเป็นแบบนี้มันเป็นจิตใต้สำนึกเขาตอนที่เขาเคยเป็นร่างทรงพฤติกรรมเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหมือนถ้าใครไม่เชื่อเขาก็ต้องพูดแบบเนี้ยแต่ถ้าใครเชื่อเขาเขาจะพูดอีกอย่างหนึ่ง นี่คือพฤติกรรมของตัวยายเขาเลยคนเป็นร่างทรงเนี่ยเขามีจิตที่จินตนาการมากกว่าคนทั่วไปเขาจะไม่ยอมคนที่ไม่เชื่อเขา และอันเนี้ยผมพูดเลยว่า ผมเคยเจอร่างทรงเนี่ยมาเป็นพันคน แต่ละคน พออายุมากสังขารไม่ไหว ทรมาน และที่สำคัญ พลอยให้ลูกหลานเนี่ย เดือดร้อนทุกคน และมาทายพวกพี่คิดมากวุ่นวาย รู้ไหมทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายเนี่ย
วุ่นวายก็แก้เอาเอง
อ๋อ
จริงไหม เออไม่ไหวไงเหี้ย
คือ คนเป็นร่างทรงเนี่ยจริตคำพูดคำจาเขาเนี่ยจะคล่องเป็นทางเลยชอบร้องรำทำเพลงอ่ะพี่เข้าใจไหมอย่างพวกพี่อ่ะไม่ทันเขาหรอก ไอ้สิ่งที่พี่ได้ยินว่าคนเคาะนู่นเคาะเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พี่มโนพี่กลัวกันเอง มันคือร่างยายกิมเลย องค์พ่อดงพ่อเด่นอ่ะมันเป็นเรื่องมโนสมมุติขึ้นมา พี่สบายใจ เป็นเวรเป็นกรรมกับเขาอีกหลายปี มีสมบัติเยอะไหม
ไม่มี
แล้วมานอนบ้านคนอื่นเขาทำไมอ่ะ
อยากจะนอน
แกมานอนบ้านคนอื่นเขาทำไมฉันถามแก
ก็ถามตัวมึงสิถามตัวมึงสิ
สงสารคนบ้านหลังนี้นะ พี่รับกรรมอีกนาน
แล้วมีวิธีไหนได้มั่งอะ
ถามว่าทำไมกรรมพี่เอามาทำไมอ่ะ
แล้วไม่เอาใครดูแลเหลือแกคนเดียว
เนี่ยคือกรรมจากการหลอกคนน่ะแล้วตัวเองต้องมานอนแบบเนี้ย แล้วขนาดตัวเองสังขารแย่เนี่ยก็ยังมาหลอกพวกพี่ต่อ คืออยากช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ มันเป็นกรรมเขาอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะพวกเนี้ยถ้าเราไม่คอยตามมันเขาจะโกรธเราง่าย
เนี่ยเดี๋ยวเขาโกรธทันทีเลยเนี่ย แกอาการแกเปลี่ยนไปเลย
เพราะมันตัวคือตัวตนมนุษย์ผมถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะต่อให้เราด่าไงเขาไม่โกรธหรอกเพราะเขาหลุดพ้นจากตรงนั้นไปแล้ว เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเขาจะโกรธผม ยาย ลุกดิ
ไปไอ้เหี้ยนี่
อ่าลุก ยืน
มึงก็ยืนกูนั่งอยู่นี่อ่ะ ไม่ยืนมึงก็ยืน อุ้ยมึงอย่ามาเสียงดังนะบ้า ไปขึ้นรถกลับได้เลยไป ไปกลับไปจะนอนตรงไหนก็ไม่นอน
ไปไปเจรจาแทนฉันดิ
ไม่เจรจาหรอกนะ พูดเขาตกใจไหมนะ
มาเชิญพ่อเด่นลงล่างดิพิสูจน์หน่อย
ยาย
แสดงว่าที่ผ่านมาโกหกคนใช่ไหม
ก็บอกว่ามือกูใช้ไม่ได้กูจะทำยังไง
ต้องจุดธูปเจ็ดดอกถึงจะเชิญพ่อเด่นได้
อ่ะจุดเลย อยากรู้พ่อเด่นอยากคุยพ่อเด่นเหลือเกิน และพ่อเด่นไม่มาช่วยร่างยายเลยเนี่ย ผมก็นึกว่าเขามาเข้ามาเข้า
ของอะไรนะ
เขาจินตนาการต้อง
พี่สัมผัสอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เนี่ยเลยตัวเขาเอง อ่ะถูกมาแล้วเอา ยายเกมถูกมาแล้วลงตรงเลยดิ
ไม่ลงก็จะลงยังไงวะ
แสดงว่าที่ผ่านมายายกิมโกหกคนใช่ไหม
ใช่ โกหกด้วยตอนแหลเอาเองด้วย
ยอมรับแล้วใช่ไหม
ใช่ยอมยอมรับแม่
ว่ามันไม่มีจริงใช่ไหมร่างทรงอ่ะ
ไม่มี
แล้วไปลงทำไมล่ะ
มันลงหลอกคนเอาเงินอ่ะ
แล้วไปหลอกแล้วไม่รู้หรอว่าเผื่อเขาจะได้เงินมาเขาลำบากขนาดไหนอ่ะ
ไม่สนใจอ่ะขอให้ก็ได้อย่างเดียว ขอพอดีสักมวนจะวิ่งใส่ มือฉันไม่แข็งแรงอ่ะได้ข้างเดียวอีกข้างก็ไม่ได้
อ่ะถือก่อน ถือก่อนถือก่อน
ของจริงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะจ้าจ้าของ
ของเล่นวางกระดินเนี่ยก็ได้
อ่ะอ่ะของจริงอ่ะของจริงอ่ะ อ่ะ
เจ้าพ่อเด่นพวก
ทำไมก็ไม่นั่งแบบนี้เว้ย ดอกไม้เทิดทูนเหนือหัว ก็เชิญต่อ
อันนี้พ่อเด่นไหมครับ
มีอยู่เลยอะไร ในวันก็มาทีอ่ะ
แล้วไม่สงสารหรือคนที่ก็มาหาก็ต้องเสียตังค์ให้ยายเนี่ยไม่สงสารเขาบ้างเหรอ และเห็นไหมตอนนี้สังขารแย่เนี้ยเงินทองก็ไปไม่ได้อะยายเห็นไหมเนี่ย ว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะ แล้วพ่อเด่นน่ะที่บอกอ้างว่าพ่อเด่นน่ะมาจากไหน
มาจากวันเนี่ย
ยายกิมพอเถอะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะ
ไม่ทำอะไรใคร
ผมจะบอกนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขากายทิพย์ส่วนมนุษย์ร่างผมแม้กระทั่งร่างยายกิมเขาเรียกว่ากายหยาบมันไม่สามารถลงประทับร่างกันได้ที่มาลงเย้งเย้งเย้งกันน่ะมันเป็นจิตที่จินตนาการ บางคนเห็นไหมพอไปเสียเงินครอบครูปั๊บของขึ้นเลยเพราะกูเสียเงินไปแล้วกูก็ต้องสร้างว่ากูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิ เอาง่ายๆถ้าวันนี้พ่อเด่นมีจริงอ่ะทำไมพ่อเด่นไม่รักษาร่างป้ากิมล่ะแต่อันเนี้ยป้ากิมก็รู้ว่าแกหลอกเมื่อกี้แกแกแกก็ยอมรับ อาชีพร่างทรงเป็นอาชีพที่หากินง่ายมาก
เฮ้อเฮียกูไม่ไปหาอะไรอ่ะ มาเว้ยมาเว้ยไม่เอกเลย
พอพูดความจริงโกรธ
รักษาเธอเว้ย เฮ้ยบ้า
อันนี้คือเตือนนะครับว่าใครที่กำลังหลงคิดว่าเรามีองค์เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องรักษา เลิกคิดเถอะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแค่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถ้าอยากร่ำอยากรวยต้องขยันทำมาหากิน ไม่ใช่มาลงทรงเป็นเจ้าพ่อหนึ่งสองสาม มันเป็นเรื่องมโนทั้งสิ้น มันเป็นเรื่องโกหก มันคือจิตเราเองทั้งนั้น
เหมือนมึงอ่ะ
อะไรนะจ๊ะ
เหมือนมึงอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> อย่าดิ
เตือนนะครับใครที่โดนทักว่ามีองค์ให้รับขันนู่นขันเนี่ยอย่าไปรับให้เสียเงินเสียทองบางคนเรียนรู้ตอนตัวเองใกล้ตายรู้จักเวรรู้จักกรรมอ่ะทิ้งบุหรี่ใส่กูซะแล้ว เจ้าพ่อโกรธหมอปลาซะแล้ว นะพี่ไม่มีอะไรตัวแกเอง พี่ก็ต้องรับกรรมต่อไปนะ เพราะยายกิมเขาสร้างกรรมเขาเยอะวันนี้เขายังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเลย เขายังโกหกอยู่เลย เขายังมโนว่าเขามีองค์อยู่เลย คนที่เป็นกรรมก็คือตัวหลาน ยายกิมเลิกสร้างเวรสร้างกรรมอะไรอ่ะ
เกี่ยงไปไกลๆกูปะ อย่ามันอยู่นี่เลย
ยายกิม
จ้างพี่อะไรมาหลอกกูเลยอ่ะ
เลิกสร้างเวรสร้างกรรมเสีย จะได้หลุดพ้นกรรม พี่ถ้าตราบใดเขายังคิดจะสร้างเวรสร้างกรรมอยู่เนี่ย อีกนาน เป็นกำลังใจให้แค่นั้นพี่ นะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ว่าหมอปลาอุตส่าห์เดินทางมาค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะอุตส่าห์เสียสละเวลามานะคะ
ก็รู้สึกโล่งขึ้นนะคะสบายใจขึ้นว่าเออแกก็ไม่มีอะไร
ประทับใจแล้วนะที่แกมาดูแลให้มา
แล้วเราก็จะได้รู้ความจริงสักทีว่าเออแกไม่มีอะไร
เราก็ได้ ได้สบายใจกัน
ไม่ได้สบายใจเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่ต้องช่วยกังวลค่ะหลังจากนี้ก็เป็นการดูแลคือแกเหลืออยู่คนเดียวแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาดูแลกันไป
แล้วแต่บุญบารมีของแกจะอยู่กับเราได้อีกมากน้อยเพียงใด นะ ได้นะ
ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ
โอเค
และช่วงหน้าเตรียมตัวขนหัวลุกไปกับกุมารทองอาละวาดในร่างลูกชาย
น้องกูมึงสติไม่ดีนะ
เพื่อนบ้านเขาก็เอาขนมแบ่งมาให้ แล้วก็พูดขึ้นมานี่ถ้าจุดธูปอะจะกินอร่อยกว่านี้
ช่วงหน้าห้ามพลาดสักครู่เดียวกับคู่ซ่าปลาไพ
ผีจริงเจอพี่ปลาผีปลอมเดี๋ยวเจอพี่ไพร